ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไหนไข่หนุ่ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Lineage ทู Mobile นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำการเลือกสกิลของอาชีพพระดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอาชีพพระเนี่ยเป็นอาชีพยอดนิยมของเกม Lineage ทู Mobile เลยก็ว่าได้นะครับเพราะมันเก่งจริงนะฮะฟาร์มก็ดีนะครับไหนจะเรื่องแบบว่าการเอาตัวรอดมีสกิล heal อะไรอีกนะครับคือดีมากๆนะครับในเกมนี้นะเพื่อนๆหลายคนก็เลยเลือกที่จะเล่นอาชีพพระนะครับแต่ว่าก็ยังมีคำถามว่าเฮ้ยพอตอนสี่สิบห้าเนี่ยเราควรจะเลือกอะไรดีนะครับผมอ่าใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมก็อ่าเพื่อนๆเข้ามาตรงที่สามขีดนะครับแล้วก็เข้ามาตรง Season Pass นะอ่าตรงนี้เนี่ยอ๋อมันจะมีอ๋อ achievement นะครับผมหรือว่าตอนเขาเรียกอะไรนะตอนความสำเร็จเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยจะมีสกิลให้เราเลือกนะครับนี่เห็นไหมทุกอาชีพเนี่ยจะสามารถเลือกสกิลแดงได้หนึ่งสกิลแดงนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องอาชีพพระว่าควรจะเลือกสกิลอะไรดีนะครับผมเพราะว่ามันมีตั้งสี่สกิลเนาะประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่สามสิบพฤษภาคมนะครับก็จะเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับผมในเกม Lineage ทู เอ็ม ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีการเปิดตัวกิจกรรมสุด Exclusive นะครับที่ร้านเกม partner ชั้นนำสามแห่งในกรุงเทพนะครับผมเออตามที่หน้าจอเลยนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้วยนะครับผมในกรุงเทพนะครับผมรับไอเทมฟรีของพรีเมียมแล้วก็เล่นเกมฟรีเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับผมเออยังไงก็ฝากกิจกรรมและก็เซิร์ฟใหม่ของ Lineage ทู เอ็ม ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับเออเดี๋ยวมาไล่กันตั้งแต่สกิลแรกนะครับสกิลแรกเนี่ยคือสกิล Divine Spark นะครับเออสกิล Divine Spark เนี่ยจะเป็นสกิลที่สามารถเสริมสกิล Aura Flash นะครับผมให้มันตีโดนสามเป้าหมายนะครับจากปกติเนี่ยสกิล Aura Flash เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยเห็นไหมเออสกิล Aura Flash คือสกิลนี้นะครับผมสกิลนี้นี่ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินะครับแต่เป็นเป้าหมายเดียวเนาะเออถ้าเราเลือก Divine Spark มาเนี่ยก็จะเสริมให้สกิล Aura Flash เนี่ยตีโดนสามเป้าหมายนะครับอ่านี่นะเป็นเหมือนที่ผมเล่นอยู่เลยนะครับอ่าตัวผมเนี่ยได้เลือก Aura Flash มาแล้วนะเออเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวมาดูสกิลให้หมดก่อนเนาะสกิลถัดมาเนี่ย Improve Orb นะครับผมสำหรับสกิลนี้เนี่ยก็จะทำให้อ่อ boost นะครับผม boost damage ให้กับอาวุธได้ชั่วคราวนะครับผมอ่าแล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นสกิล Judgment นะครับสกิล Judgment ก็จะเป็นสกิลโจมตีอีกหนึ่งสกิลนะครับอันนี้เป็นสกิลใหม่เลยนะไม่ได้เหมือนกับสกิล Divine Spark เนาะ Divine Spark คือเสริมสกิลที่เรามีอยู่แล้วสกิล Judgment คือสกิลโจมตีใหม่นะครับที่โดนสามเป้าหมายแต่ว่าข้อเสียของ Judgment ก็คือ cooldown เนี่ยมันค่อนข้างนานก็คือห้าวินาทีเนาะ สุดท้ายจะเป็น Arcane Shield นะครับผมสำหรับ Arcane Shield เนี่ยจะเป็น skill ที่ทำให้เรา แล้วก็เป้าหมายนะครับผมหรือว่าสมาชิกในปาร์ตี้หรือใน clan ของเราเนี่ยทนต่อ damage นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือดีมากนะฮะอย่างเช่นก็ตีมาร้อยหนึ่งเนี่ยกด skill นี้นะครับกด buff ให้เพื่อนหรือให้เราเองเนี่ยก็จะลด damage ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับก็ดีมากๆนะฮะเออ ตอนนี้เนี่ยจริงๆผมอยากจะให้พิจารณานะครับผม สอง skill เป็นหลักเลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆอย่างแรกเลยนะถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสาย solo player ชอบฟาร์มนะครับผมเออชอบฟาร์มเป็นชีวิตจิตใจนะครับผมเอ้ยกูแบบต้องฟาร์มเป็นโนหนึ่งอ่ะเออไปไหนก็อยากจะฟาร์มดีไว้ก่อนอยากจะเลี้ยวนำคนอื่นอยากจะฟาร์มของมาขายในตลาดกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะๆอะไรเงี้ยผมแนะนำนะครับ Divine Spark เลยเลือกเหมือนกับผมเลยนะครับเพื่อนๆจะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะเออเพราะว่าจากเป้าหมายเดียวเห็นไหมจะกลายเป็นสามเป้าหมายแบบนี้เลยนะครับคือมันโกงมากบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับเออคนที่ไม่มีเนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยฟาร์มค่อนข้างช้าเลยนะสำหรับตัวพระนะครับที่ไม่มีนะเออถ้าชอบฟาร์มนะเออ แต่ว่า skill นี้จะไม่ได้ช่วยให้เพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยเขาเก่งขึ้นแต่อย่างไรเลยนะครับผมเออจะทำให้ตัวเองเนี่ยฟาร์มไวขึ้นอย่างเดียวนะฮะ skill ถัดมาเนี่ยที่แนะนำให้เลือกก็คือโล่ Arcane นะครับในเคสถัดไปเนี่ยเพื่อนๆชอบเล่นเป็นปาร์ตี้นะมีตี้ประจำอยู่แล้วหรือว่าชอบล่าบอสชอบแบบชอบมี war อ่ะไป fight กันกับเพื่อนคนอื่นจากกิลอื่นอะไรเงี้ยยังไงพระเนี่ยต้องเลือกโล่ Arcane มานะครับเพราะจะทำให้เราและก็สมาชิกในปาร์ตี้เนี่ยได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากๆครับโคตรเยอะเลยนะครับบอกเลยนะครับผมในการ fight กันเนี่ยอีกทีมนึงอ่ะมีมีอ่าโล่ Arcane อีกคนไม่มีเนี่ยคือแบบรู้ผลเลยนะว่าสู้โล่ Arcane ไม่ได้ครับ เออแต่ว่าคนที่มีโล่ Arcane เนี่ยก็จะฟาร์มช้านะก็ต้องทำใจยอมรับด้วยนะครับว่าก็จะฟาร์มช้ากว่าคนที่มีตัว Divine Spark นะครับผมแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับผม Divine Spark เนี่ยคือจะได้มาจากออกการกำจัด monster เห็นไหมการสร้างสร้างก็ได้นะครับหรือว่าใบคำพยากรณ์ก็ยังได้เลยหรือว่า แลกแต้ม clan มาหนึ่งล้านห้าแสนแต้มก็ยังแลกมาได้เลยนะครับ Divine Spark เนี่ยมีวิธีการหาค่อนข้างหลายวิธีนะครับแต่ละวิธีเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเออถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราค่อยแบบเราก็ได้อยู่แล้วแหละแต่แค่รอระยะเวลาเฉยๆเนี่ยเราไปเลือกโล่ Arcane ก่อนนะก็ไม่ได้เสียหายนะเพราะว่าโล่ Arcane เนี่ยจะได้มาจากการจำการกำจัด monster แต่เพียงอย่างเดียวนะครับเออเอาง่ายๆคือ drop มาอย่างเดียวนะไม่สามารถ craft หรือว่าแลกแต้ม clan มาได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เพื่อนๆควรเลือกนะ เออแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าถ้าให้ผมเชียร์นะผมอะเชียร์ Divine Spark มากกว่าเพราะผมมองว่าจริงๆอะโล่ Arcane เนี่ยต่อไปถ้าเกิดเราเรามี Divine Spark ใช่ไหมเราสามารถฟาร์มได้เร็วอย่างเงี้ยเราสามารถแบบหาเพชรได้เยอะอย่างเงี้ยเราค่อยเอาเพชรเนี่ยไปซื้อโล่ Arcane มาตอนนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเออส่วนตัวผมชอบ Divine Spark มากกว่าแต่บางคนเนี่ยเขาแบบเล่นเป็นทีมเนาะเล่นเป็น clan เล่นเป็นกิลเนี่ยก็ อาจจะเลือกตัวโล่ Arcane มาก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้เสียหายเนาะส่วนอีกสอง skill ที่ให้เลือกเนี่ยก็จะเป็น skill Judgment เนาะ skill Judgment เนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมีทีหลังก็ได้นะส่วนตัวผมนะเพราะว่าคือถ้าเกิดมีตอนนี้ถามว่า mana พอหรือเปล่าอ่ะอย่างแรกนะแล้วก็หินวิเศษนะครับหินวิเศษนี้ก็ต้องซื้อนะก็เปลืองแบบเปลืองตังไปใหญ่เลยนะครับเออผมเลยมองว่า Judgment เนี่ยจริงๆเดี๋ยวค่อยมีทีหลังก็ได้นะครับผมเพราะว่าถามว่าฟาร์มเร็วกว่าเดิมไหมฟาร์มเร็วกว่าเดิมแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่า Divine Spark ดีกว่านะครับผมถ้าจะเอามาใช้งานตอนนี้เลยนะครับผมแต่ Judgment เนี่ยได้คุ้มตรงที่แบบมัน drop จากมอนอย่างเดียวเนาะมันไม่สามารถได้มาจากอย่างอื่นอะเนาะเออแต่แต่ส่วนตัวผมก็ไม่แนะนำนะ Judgment เอาจริงไม่แนะนำเลยนะครับส่วน Improve Orb เนี่ยคือยิ่งไปใหญ่เลยนะครับอันนี้คือแบบเพิ่ม damage ชั่วคราวนะครับเป็น skill buff นะครับให้ตัวเองอันนี้ก็เปลืองหินเวทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่ได้ ส่วนตัวไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเลือก Divine Spark มาแล้วก็ไปซื้อแบบพวกเนี่ยเนี่ย Divine Power อย่างเงี้ยที่ทำให้เราแบบฮิวแรงขึ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเรายืนมอนได้ดีกว่าเดิมอีกใช่ปะเออไปซื้อ Holy Focus มาซึ่ง boost damage เออให้เราได้เลยนะครับเนี่ยโจมตีศักดิ์สิทธิ์บวกห้าแล้วก็เวลาโจมตีเป้าหมาย Chaotic ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเวทอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้ก็ดีเหมือนกันนะเออคือแต่ละ skill ของพระเนี่ยโคตรดีนะครับผมต้องบอกว่าวาวซ่านะครับพระในเกมนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> ส่วนตัวผมเลือก skill Divine Spark มาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอแชร์ประสบการณ์ก่อนนะเออประมาณสามวันแรกมั้งผมเลือกมาจนตอนนี้แบบเล่นมาอาทิตย์กว่าแล้ว รู้สึกว่ารู้สึกคิดถูกนะครับที่เลือก Divine Spark มาเพราะว่าผมฟาร์มได้เร็วกว่าคนอื่นเยอะมากนะครับเนี่ยอันนี้คือผมเล่นตั้งแต่วันแรกนะตอนนี้ผมอ่าค่อนข้างจะติดอันดับนะครับยังติดอันดับอยู่นะตอนนี้น่าติด top สิบอยู่เลยนะครับผมก็ค่อนข้างจะเอฟเฟกต์ต่ออาชีพนี้มากๆนะครับผมในการเลือกตัว skill Divine Spark มานะครับผมถ้าผมเลือกโล่ Arcane ตอนนั้นนะผมว่าผมไม่น่าจะติดอันดับนะครับเพราะว่ามันฟาร์มช้ากว่าเยอะนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เติมเยอะอะไรด้วยเนาะก็ทำของแบบแค่แบบ แค่แบบนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้มีของเยอะอะไรนะส่วนตัวผมนะอืมเนี่ยของก็ประมาณนี้บวกห้าทั้งเซตและมีแบบอาวุธเขียวบวกเก้าแค่นั้นแหละนะครับก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบแบบไหนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะการเลือกเนี่ยอ่าคิดซะว่าผมแบบเป็นที่ปรึกษาให้แล้วกันนะครับผมไม่มีผิดไม่ถูกหวังว่าความคิดเห็นของผมเนี่ยจะมีประโยชน์ในการเลือก skill ของเพื่อนนะครับผมเออเอาที่เราเล่นสนุกนะครับเอาที่เราเล่นแล้วสบายใจนะครับเลือกอันนั้นได้เลยนะเออไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมกันนะใครสนใจโหลดเกมนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมก็ไว้เจอกันนะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่มารับชมกันขอบคุณครับสวัสดีครับ